ข่าวดีล่าสุดมีเฮทั่วไทยเตรียมแจกเงินเข้าบัญชีสูงสุด สองหมื่น บาท เริ่มโอน สิบสาม ธันวาคมนี้ ได้ทุกคนหรือไม่ มีเงื่อนไขอย่างไรเช็คด่วนกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกับพี่เกดก็ไม่พลาดการนำข่าวสารการแจกจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือประชาชนจากทางรัฐ มาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ฟัง คลิปนี้นำข่าวดีความคืบหน้านะคะการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาสูงสุด สองหมื่น บาท เริ่มโอน สิบสาม ธันวาคมนี้ จะเป็นเงินอะไรได้ทุกกลุ่มหรือไม่นะคะนำรายละเอียดมาฝากทุกคนแล้ว ก่อนไปฟังก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันค่ะ เอาละค่ะ ไม่รอช้านะคะ เราเข้าเรื่องกันเลยนะคะ หลายๆคนนะคะ รอเงินส่วนนี้กันนะคะนำข่าวดีความคืบหน้ามาให้ฟังแล้วสำหรับเงินช่วยเหลือจัดการข้าวนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้แล้วนะคะ เป็นไปตามเงื่อนไขจะได้รับเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ รวมแล้วก็ สองหมื่น บาท ล่าสุดบอร์ดธกสก็ได้อนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และจะเริ่มโอนให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในวันที่ สิบสาม ธันวาคมเป็นต้นไป ในส่วนของเงินประกันรายได้นะคะ ก็จะเริ่มโอนในวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้แล้ว ใครอยู่งวดไหนอย่างไรนะคะ ก็รอรับเงินกันได้เลยนะคะ รวมไปถึงยังสามารถเช็คความคืบหน้าได้ผ่านทางเว็บไซต์ด้วยนะคะ วิธีการเช็คนะคะ ก็แปะไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ใครอยู่งวดไหนอย่างไรนะคะ มาคอมเมนต์กันได้ปัจจุบันนะคะ ก็มีการประกาศราคาอ้างอิงถึงงวดที่ แปด แล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่กำลังจะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาในส่วนนี้ด้วยนะคะ คลิปนี้นำข้อมูลข่าวสารมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้ฟังเพียงเท่านี้ ใครฟังคลิปนี้จบ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้พ่อแม่พี่น้องท่านอื่นได้ฟังด้วยกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีค่ะ